โค้ชโค้ชวันก่อนมาไปเจอวงดนตรีวงหนึ่งที่รู้จักกับโค้ชอ่ะ
วงดนตรีวงหนึ่งที่รู้จักโค้ช
ใช่อุ้ยหล่อด้วยนะตัวขาวๆโอ้เขามาเป็นวงเลยไง
หล่อหล่อด้วย เขามาเป็นวงนะ
ใช่ขาวๆไงหล่อๆหน่อยๆก็เราไปเชียงใหม่เลยยังเจอเลยร้องเพลง
ขาวขาวหล่อหล่อพวกเคยเจอเขาที่ไหนบ้าง ไปเจอเขาที่เชียงใหม่
ใช่
วงอะไรอ่ะ
ขาวๆหล่อๆ
อ่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งเนี่ยพวกพี่หนึ่งเนี่ยพี่โซ่
ใช่ ใช่ใช่ใช่วง พี ที ซี ไง
เดี๋ยวเดี๋ยววงชื่ออะไรนะ
พี ที ซี
วงเขาชื่ออะไรเอาอีกที
พี ที ซี
คิดดีๆก่อน
ไม่ต้องคิดคิดทำไมล่ะไม่ชอบเพลงเขาเลย
พี่หนึ่งวงอะไรนะ
พี ที ซี ไง
เอ็ดดี้เอ็ดดี้เราอ่ะเอ็ดดี้อ่ะ
โอ้ยเอสเหรอซีกันซีกันจำ
เอ็ดดี้วงชื่ออะไร
Jetset'er
Jetset'er
อะไรโค้ช
Jetset'er คืออะไรเจ็ตกระสวยตรงกลาง Jetset'er
โค้ชให้อย่าพูดผิดสิเดี๋ยวเอสเขาโมโหมานะ
วงชื่ออะไร
Jetset'er
Jetset'er
ใช่
อ่ะพี่หนึ่งวงชื่อ
พี ซี ที
เอ็ดดี้วง
Jetset'er
Jetset'er
โถโค้ชแค่นี้มากจะจำไม่ได้ได้ไงเอสสนิทกันจำไม่ได้
ทอมทอมทอมอยู่วงอะไร
ลูม
รูมอะไร
โอ้ยทอมแล้วหล่อ
รูมอะไรรูมอะไร
โหตีวัน
forty one เลยไปสองห้องแล้วเขาอยู่สามเก้าไปอยู่ห้องสี่สิบเอ็ด
โค้ชอย่านะเดี๋ยวลูมเขาโมโหมานะเขามานี่บ่อย
สรุปรูมอยู่วงอะไร
โฟตี้ทู
forty one forty ถอยหลังสามสิบเก้ารูมสามเก้าไป forty one อะไรหรอก